สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ บ้านวัดจันทร์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านวัดจันทร์ตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่นะครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่มาจากอำเภอสะเมิงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายหมู่บ้านนะครับ นี่ครับโคกที่บ้านวัดจันทร์ตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จากนี้ก็ลงไปที่หมู่บ้านประมาณ200 เมตรนะครับ ก็จะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ทางนี้เป็นทางเข้าพระธาตุโคโปลูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมพระธาตุโคโปลูนะครับ จากป้ายหมู่บ้านนะครับก็จะเป็นทางเข้าพระธาตุโคโปลูนะครับ จากนี้ก็เข้าไปประมาณ300 เมตรนะครับ ก็จะถึง พระธาตุแล้วนะครับ นี่เป็นชื่อป้ายพระธาตุนะครับ ด้านหลังป้ายเมื่อกี้นะครับ นะครับจากนี้เข้าไปประมาณ300 เมตรนะครับก็จะถึงเจดีย์ โคโปลูนะครับ ครับจากป้ายนะครับที่ เรายืนหน้าเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นทางเข้าพระธาตุนะครับ ก็เข้าไปประมาณ300 เมตรนะครับ ก็จะถึง เจดีย์นะครับ เดี๋ยวจะเราไปเที่ยวชม พระธาตุโคโปลูนะครับ พอดีเราเดินเข้ามานะครับ ก็ เดินเข้ามาได้ประมาณ150 เมตรแล้วนะครับ เหลืออีกครึ่งทางนะครับ ก็ เดินเข้ามาได้ ประมาณ200 เมตรแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราเข้ามา ใกล้เขต เจดีย์แล้วนะครับ ครับตอนนี้เราเดินเข้ามาถึง พระธาตุแล้วนะครับ ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ เป็นที่จอดรถนะครับ ตรงจุดนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับว่า สถานที่อันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ เขตบริเวณของ พระธาตุโขโพลูแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ด้านนี้ก็จะมีกุฏิหลังหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิเหมือนกันครับ เริ่มมีกุฏิหลังหนึ่งนะครับแต่ให้ดูบริเวณแถวนี้ดูบริเวณ แถวนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้เจดีย์กันนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะเป็นกุฏิอยู่หลังหนึ่งเหมือนกัน ตรงโน้นนะครับเป็นเจดีย์นะครับ นั่นเป็นเจดีย์นะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็นกุฏิเป็นโรงครัวนะครับ แล้วก็ ครับเป็นทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับ นี่จะเป็นโรงครัวเป็นกุฏิ เป็น มีห้องน้ำ อยู่โซนนี้นะครับ มีห้องน้ำมีแท้งน้ำ มี นี่ให้ดูบรรยากาศ เป็นบางส่วนนะครับ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ก็มีกุฏิที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ขึ้นไปดูนะครับให้ดูข้างนอก อันนี้เป็น ห้องอบสมุนไพรนะครับ มันเป็นห้องน้ำอยู่4ห้องนะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้เข้าไปดูข้างนอก และด้านนี้ก็จะเป็น บริเวณ มีแท้งน้ำมีที่ ล้างถ้วยล้างบาตร อยู่โซนนี้นะครับ ครับ ก็นี่จะเป็น ที่ต้มน้ำเป็นโรงครัวนะครับ ให้ดู เดี๋ยวเราไปดูด้านเจดีย์นะครับ หลังนี้ก็จะเป็นที่ต้มน้ำเหมือนกันนะครับ นั่นเป็นห้องน้ำอีก2ห้องตรงนั้นมีแท้งน้ำ นี่เป็นศาลา ของสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในเขตของบริเวณของพระธาตุแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์ เป็น เจดีย์เป็นชื่อ เจดีย์โคโปโลนะครับเป็น ชื่อของสถานที่แห่งนี้นะครับ ด้านนี้เป็นศาลานะครับก็จะเป็นศาลาโล่งๆอย่างนี้นะครับ ก็ โล่งๆอย่างนี้นะครับ นี่ไปดูเจดีย์นะครับเดี๋ยวไปไหว้เจดีย์กันก่อน ก็เป็นลานเจดีย์นะครับตรงจุดนี้ ที่นี่เขาจะมี โซลาร์เซลล์นะครับใช้โซลาร์เซลล์ไม่มีไฟฟ้านะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ นี่เป็นเจดีย์นะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ ทิศตะวันออกอยู่ทางนี้นะครับ เป็นด้านหน้าของเราอยู่ด้านหน้าของเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้กันนะครับ ครับตอนนี้เราไหว้เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยวนี้จะดู บรรยากาศโดยรอบทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์องค์ไม่ใหญ่นะครับ องค์เล็กๆนะครับ ก็ด้านนี้เป็นด้าน หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านวัดจันทร์นะครับ ให้ดูบรรยากาศทางนี้ก่อนแล้วก็ได้ดูบริเวณชมวิวนะครับ ก็นี่ครับเป็นเจดีย์นะครับองค์เจดีย์ ที่เราเห็น ฐานเจดีย์นี่เป็นฐานเจดีย์เก่านะครับ เป็นฐานเก่าเมื่อก่อนสมัยก่อน สมัยดั้งเดิมน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับก็เหลือประมาณนี้ครับเป็นเจดีย์เก่าแก่เหมือนกันนะครับตรงองค์นี้แต่เขาบูรณะมาใหม่ เริ่มบูรณะได้ประมาณ2 ปี 3 ปีที่แล้วนะครับ และนี่เป็นด้านจุดชมวิว ของหมู่บ้านวัดจันทร์นะครับข้างล่างก็จะเป็นบ้านวัดจันทร์นะครับ นั่นเป็นวัดจันทร์นะครับ นี่เป็นทุ่งนาครับตรงจุดนี้ ตอนนี้เป็นจุดชมวิว ด้านหน้าตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าแล้วนะครับ เนี่ยมุมนี้จะย้อนแสงแต่ให้ดูบรรยากาศก่อน ครับเราอยู่ด้านหน้าของเจดีย์จุดชมวิวนะครับ เป็นด้านหลังก็ได้ ตั้งทิศตะวันตกของเจดีย์นะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ที่นี้ก็สามารถมองเห็น วิวได้ประมาณ160 องศานะครับ เห็นหมู่บ้านวัดจันทร์อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วทางนั้นจะเป็นบ้านห้วยบงบ้านเด่นบ้านหนองนะครับ นี่จะเป็นโรงเรียนมัธยมกัลยานะครับ และข้างบนยอดนี้ก็จะเป็นยอดเขาบือโซโจนะครับ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านวัดจันทร์นะครับด้านนี้ ก็จะเป็นเห็นดอยแต่ละดอยครับ ดอย ตาตูนุโจนะครับ แล้วก็ดอยเสดอกาโจแล้วก็ดอย นารุโจนะครับ ก็ครับเป็นหมู่บ้าน ถ้าข้ามดอยตาตูนุโจเข้าไปจะเป็นเขตของอำเภอปายแม่ฮ่องสอนนะครับ ส่วนถ้าข้ามทางเขตด้านนี้นะครับ ข้ามดอยบือโซโจแล้วก็ข้ามไปทางโน้นจะเป็นเขตของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ถ้าลงไปทางโน้นมันจะเป็นติดเขตของแม่แจ่มนะครับด้านนี้ ก็ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันตกอยู่ทางนี้นะครับ อยู่แถวนี้นะครับถ้าเป็นหน้า ร้อน หน้าร้อนนี้ ตะวันจะตกแถวนี้นะครับ แต่หน้าหนาวมันก็จะเลื่อนไปทางนี้นะครับ หน้าฝนก็จะประมาณแถวๆนี้ครับตะวันตก ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือที่เจดีย์พระธาตุโฆ่ว์โพหลู่บ้านวัดจันทร์ ตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ